ผู้ชมคะวันนี้มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นบรรยากาศของการท่องเที่ยวปลายปีที่คึกคักแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงว่าเทรนด์ที่กำลังมาไปทั่วโลกขณะนี้
ครับ
ก็คือเทรนด์ของสุขภาพและความงามนั่นเองประเทศไทยนะคะก็ชูจุดแข็งในเรื่องการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมาเป็นอัตลักษณ์หนึ่งการท่องเที่ยวที่เราพยายามที่จะเน้นส่งเสริม
ถูกต้อง
และในปีที่ผ่านมาถ้าเราติดตามข่าวเรื่องของสุขภาพ
อืม
อ่ะโควิด สิบเก้า พักไว้ก่อนนะคะ
ครับ
ก็ยังมีเรื่องกัญชาอีกที่เป็นมหากาพย์ที่ดูโดดเด่นขึ้นมาในแวดวงข่าวสุขภาพใช่แล้วล่ะค่ะ
มาใช้ในทางการแพทย์นะฮะหลายคนก็ตีความกันเรื่องของกัญชา แต่ถ้าเอามาผนวกการท่องเที่ยวเอ๊ะจะเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะก็มีการท่องเที่ยวนะคะที่เปิดมิติใหม่เลยเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแล้วก็กัญชาสี่ภาคค่ะงานนี้สาธารณสุขเขาจับมือกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทำ เอ็ม โอ ยู กันเพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเที่ยวเมืองไทยสุขภาพดีวิถีถิ่น สองพันยี่สิบ นะคะซึ่งบ้านเราเนี่ยรายได้อันดับต้นๆเลยก็คือการท่องเที่ยวเป็นหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจบ้านเรามาตลอด และถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวของประเทศไทยค่ะดิฉันบอกไปแล้วนะคะจุดแข็งเรื่องการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพตอนนี้กำลังมาแรงมากๆต่างชาติมาก็อยากที่จะมาลองนวดแผนไทยมาลองสมุนไพรไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้มีการปลดล็อกกัญชาทางการแพทย์แล้วคุณผู้ชมคะกระแสของกัญชาก็มาแรงไม่แพ้กันเลยผู้ใหญ่ของทั้งสองกระทรวงที่เกี่ยวข้องคือกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงการท่องเที่ยวนะคะเลยจับมือกันทำเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวแนวใหม่กระตุ้นเศรษฐกิจในงานเที่ยวเมืองไทยสุขภาพดีวิถีถิ่นค่ะในรายละเอียดเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวอยากให้ลองฟังเสียงของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านพิพัฒน์รัชกิจประการที่ได้มาลงนามใน เอ็ม โอ ยู ระหว่างกรมการท่องเที่ยวแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเป็นภาพบรรยากาศเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้ค่ะ
กระทรวง สาธารณสุขกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเราได้มาบูรณาการกันว่าหลังจากโควิดไปแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราจะบูรณาการกันเรื่องอะไรบ้างเพราะในปีที่แล้วเนี่ยการท่องเที่ยวในเรื่องของเรียกว่า wellness มีรายได้ถึงสี่แสนล้านต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากเมืองไทยเราไปถึงที่ไหนเขาก็บอกว่า ต้องไปนวดแผนไทยกระทรวงสาธารณสุขก็เลยคิดบูรณาการว่าโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย กัญชา ทางการแพทย์เราได้เริ่มมีการปลดล็อก และกัญชาที่ดีที่สุดในโลกก็ต้องบอกกัญชาจากสกลนครก็คือพันหางกระรอกเราจะไปแนะนำการท่องเที่ยว เส้นทางกัญชาถึงยี่สิบสามเส้นทางนะครับแต่ว่าโอเคตอนนี้อยู่ในการคัดเลือกเส้นทางว่าเราจะไปเส้นทางไหนบ้างผมมั่นใจว่าถ้ามีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาโดยสมบูรณ์แบบเหมือนปีที่แล้วก็น่าจะอีกประมาณสักสองปี รายได้ห้าแสนล้านนี่ผมมั่นใจว่าเราทำได้เพราะฉะนั้นพวกเราก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ช่วยกันส่งเสริมแล้วก็ช่วยกันบอกต่อๆ
และสำหรับงานที่เราพูดถึงนะคะ งานเที่ยวเมืองไทยสุขภาพดีวิถีถิ่น สองพันยี่สิบ จริงๆเนี่ยงานน่าเสียดายวันนี้จัดเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจไปยังไปได้นะคะ
ครับ อืม
หลังจบรายการ The People Show ของเรา ไปได้เลยที่ไอคอนสยามเมืองสุขสยามชั้น จี แวะไปกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทยวิถีถิ่นกันค่ะ
ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละจังหวัดที่เป็นท้องถิ่นและเขาโดดเด่นเรื่องของการใช้กัญชาในทางการแพทย์เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถไปใช้บริการได้แต่ต้องย้ำว่าใช้ในทางการแพทย์เท่านั้นนะฮะ